จากกรณีที่โลกโซเชียลได้มีการเผยแพร่หนังสือ จากนายวัชรพงศ์อภิญญานุรังสีผู้จัดการโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยและนายสุภกิจจิตคล่องทรัพย์ผู้อำนวยการโรงเรียนถึงนายวิสารมหชวโรจน์ประธานกรรมการบริหารโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยลงวันที่สองสิงหาคมเรื่องขอให้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวน โดยระบุว่าสืบเนื่องจากอังคารที่สามสิบกรกฎาคมที่ผ่านมานายวิสารพร้อมด้วยนายศักดิ์สิทธิ์ม่วงศักดิ์และนายสุสันภัทรธรรมาสที่ปรึกษากฎหมายสภาคริสตจักรแห่งประเทศไทยมีการเชิญนายวัชรพงษ์และนายสุภกิจเข้าพบพูดคุยถึงปัญหาด้านการบริหารจัดการของทางโรงเรียนโดยมีผลสรุปคือให้นายวัชรพงษ์และนายสุภกิจรับผิดชอบกับปัญหาที่เกิดขึ้นโดยให้เซ็นเอกสารยอมรับว่ามีการดำเนินการผิดขั้นตอนและขอให้รับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่ง นายกวินสันทกุล อุปนายกสมาคมศิษย์เก่ากรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยได้กล่าวถึงกรณีที่เกิดการกล่าวหาผู้บริหารของทางโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย และคณะกรรมการดำเนินงานสภาคริสตจักรแห่งประเทศไทยได้พิจารณาและมีมติให้จัดตั้งคณะกรรมการสอบสวนและพิจารณาความผิดตามความในหนังสือดังกล่าวซึ่งก็ได้ประสานมายังสมาคมเพื่อให้เข้ามาสังเกตการณ์สมาคมก็ติดตามและพยายามหารือกับหน่วยงานต่างๆเพื่อการรักษาชื่อเสียงของทางสถาบันและเรียกร้องให้กระบวนการสอบสวนพิจารณาเป็นไปด้วยความเป็นธรรมตามหลักและมาตรฐานของกฎหมายกฎระเบียบและธรรมาภิบาลที่ดีเพื่อความโปร่งใสและเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายที่มีส่วนร่วมมีส่วนได้เสียของทางโรงเรียน ดังนั้นทางสมาคมศิษย์เก่าจึงร้องขอให้ทางสภาคริสตจักรแห่งประเทศไทยระบุรายละเอียดและข้อมูลในข้อเท็จจริงของข้อกล่าวหาเพื่อให้ทางโรงเรียนชี้แจงอย่างชัดเจนและขอให้ปรับเปลี่ยนองค์ประกอบของคณะกรรมการสอบสวนซึ่งทางโรงเรียนรู้สึกว่าไม่เป็นกลางให้เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ส่วนกรณีข้อกล่าวหาต่างๆอย่างที่มีคนโยงเรื่องที่ผู้อำนวยการให้ใส่ชุดไปรเวทไปเรียนนั้นตนมองว่าไม่น่าจะใช่ประเด็นหลัก
บี ซี เนี่ยที่เป็น บี ซี ปัจจุบันได้เนี่ยเพราะว่ามันมีสายใยของ บี ซี อันหนึ่งที่เราเรียกกันว่า Spirit บี ซี ซี นะครับแล้วก็เรามักจะเรียกพี่น้องศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันเนี่ยเป็นพี่น้องกันเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการมาร่วมกันนะครับอันนี้ก็คือว่ามาแสดงความเป็นหนึ่งอันเดียวกันนะครับว่าเรามีความห่วงใยนะครับมีความรักโรงเรียนแล้วก็รักพี่น้องนะครับ
เป็นประจำทุกปีอยู่แล้วไม่ใช่ว่า
มันมีครับมีเป็นประจำทุกปีแต่ปีนี้อาจจะมากกว่าปกติเพราะว่าทุกคนเป็นห่วงนะครับนะก็อาจจะมีอะไรแปลกๆไปบ้างเพราะคนมากหมู่มากใช่ไหมครับผมก็ไม่รู้เท่าที่ผมได้รับรายงานมาว่ามีข่าวในโซเชียลหลายมุมมองนะครับวันนี้ก็เราก็ไม่รู้ว่าใครนะครับ